สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวเจ้าซิลฟี่กันเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเป็นร่างเก้าดาวนะครับเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยเรารีวิวไปทางด้านร่าง hyper นะครับแถมวันนี้มีอัปเกรดธาตุห้วงมาด้วยนะซึ่งก็ไปสุ่มหา option สี่กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาชุดเดสของเชลเทียเนาะโอเคสำหรับค่าอัปเกรดธาตุสองร้อยสิบเนี่ยน่าจะเป็นค่าที่ต่ำที่สุดหรือเปล่านะอืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมคิดว่าก็คงจะไม่รีหานะครับก็คงจะเปลือง ruby กันเกินไปนะครับโอเคพอเวลาเก้าดาวแล้วนะครับเรามาดูค่า status ของซิลฟี่กันนิดนึงนะเอาซิลฟี่นะครับอ่าค่าพลังโจมตีกายนะครับอยู่ที่ล้านเจ็ดนะเอ้ยตอน hyper มันเท่าไหร่วะล้านหกหรือเปล่านะเฮ้ยจำตัวเลขไม่ได้เลยวะส่วนค่าพลังชีวิตอยู่ที่หกล้านหนึ่งเนาะอ่าความเร็วก็เหมือนเดิมขึ้นที่ก็เหมือนเดิมนะและการโจมตีก็เหมือนเดิมนะครับอ่ะ cooldown นะครับ cooldown เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับโอเคแม่นยำทักษะต้าน skill ไม่มี cooldown เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดวินาทีจาก หกจุดห้า เนาะโอเคส่วนค่าแร่ธาตุก็เด้งขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย เนาะโอเคก็ประมาณนั้นนะก็ใช้แร่เยอะมากขึ้นนิดนึงนะ หนึ่งพันหกร้อย โอเค skill ก็ยังเหมือนเดิมเช่นเคยนะโอเคก็เป็นการผลักนั่นนู่นนี่นะโอเคส่วน option ที่สามเนี่ยผมสุ่มได้การยิงหิมะหรือพายุหิมะนั่นเองนะก็ถือว่าเออก็ก็ก็ดีนะครับแต่ตรงๆอยากได้แต่เกิดมากกว่านะมันน่าจะเป็นอะไรที่ดูคุ้มค่ากว่านะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่น้องเนี่ยอัปเกรดเป็นเก้าดาวมาแล้วนะความแรงเนี่ยทวีคูณมากแค่ไหนนะก็คงจะทวีคูณจากเกียร์โดนแน่นอนไม่ใช่สิเกียร์เพิ่มอัปเกรดธาตุนะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างจะมีส่วนมากเลยนะที่ทำให้ตัวน้องซิลฟี่เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่า damage แรงจนเวอร์นะแต่ว่ามันต้องมีเกียร์โดนแน่นอนว่ะผมรู้สึกว่าถ้าไม่มีโดนแน่นอนการใช้งานเนี่ยยากมากนะเหมือนกับเลมเลยนะครับถ้าไม่มีโดนแน่นอนเนี่ยการผลักเหมือนเหมือนไม่ผลักนะครับโอเคเมื่อกี้โดนไปหนึ่งทีเออโอ้โหหายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเคอีกยิงหนึ่งทีก็ตายนะสองทีตายนะครับอืมผมคิดว่าก็ต้องมีอ่าโดนแน่นอนนะอืมโอเคเพราะว่าค่าพลังโจมตีเนี่ยมันก็จะน้อยอยู่นะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับดีไม่ดีผมคิดว่าต้องมีเกียร์อ่ายืนเพิ่มระยะหรือเปล่านะเออก็น่าจะดีนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปอ่าดูกันนิดนึงนะซึ่งผมไม่รู้เลยว่าตัวนี้มันข้ามหรือเปล่านะเพราะว่ามันดูไม่ออกเลยนะเพราะว่ามันเป็น skill ผลักไงซึ่งการสังเกตมันโอ้โหสังเกตจนยากจนเกินไปเลยนะโอเคเดี๋ยวมาลองทดลองกันด่านนี้ดีกว่านะครับด่านนี้เนี่ยการยิงหนึ่งทีก็น่าจะหายหมดทั้งแถบอยู่นะโอเคแต่ว่าต้องโดนนะเออประเด็นคือต้องโดนนะครับเออพอเป็นเก้าดาวมากขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าค่าฟงค่าแฝงที่มีความถึกเนี่ยโอ้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะถึกมาระดับหนึ่งนะไม่ได้ถึกจนเวอร์นะแต่ว่าถึกมาแบบว่าบางครั้งก็โอ้โหมีจังหวะแบบวิได้นะเออถึกได้เลยนะหลบดีมากนะครับโอเคโอ้มีกระเด็นให้เห็นอยู่นะครับอ่ะ อ้าวโอเค ก็ไม่โดนเลยนะสำหรับ skill ผลักนะตามที่บอกไปก็ต้องมีเกียร์โดนแน่นอนนะถ้าไม่ถ้าไม่มีเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะ โอเคอืมประมาณนั้นเนาะ พอเป็นเก้าดาวก็ค่าฟูค่าแฝงค่าอ่าดามง damage ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวไปทดลองกันที่ พี วี พี กันดีกว่านะครับโอเคหลังจากที่เราไปทดลองกันใน stage หลักแล้วนะก็ขอคั่นกันนิดนึงนะก่อนจะ พี วี พี เนาะผมคิดว่านะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกับอ่าการต่อสู้ก็คือดวลหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดวลหนึ่งหนึ่งกับ ไอ ดี อ่าอะไรนะโอเค ไอ ดี อ่าทนายนะโอเคผมได้ติดตั้งเจ้าเลมนะครับมาดูหนึ่งหนึ่งเลยเออก็น่าสนใจนะครับโอเคก่อนจะไป ไป พี วี พี เนาะโอเคอ่ะซิลฟี่อ่ะเลมนะโอเครู้เรื่องรู้มือนะอ่ะปรับคูณสองเลยแล้วกันนะโอเคอ่ะเรามาดูกันเลยนะอ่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 ะอันนี้เกมอ่ะเล่นเองนะครับของอ่าซิลฟี่นะโอ้แต่ว่าความเปราะบางยังมีให้เห็นนะครับนั่นก็คือเรื่องขีปนาวุธนะโอเคอ่ะเรมนะตอนนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเรมน่ะเขาก็เข้าใจแบบว่าโดน nerf ไปเยอะแล้วนะเอออันนี้ก็ต้องเห็นแบบโอ้พอสมควรนะหรือเป็นไปได้ผมคิดว่านะมันต้องมีเกียร์อืมต้องมีเกียร์โดนแน่นอนให้กับเขานะทั้งเรมทั้งซิลฟี่นะมันจึงจะแบบว่าเห็นผลได้ง่ายนะอืมโอเคพอซิลฟี่ไปแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเอมิเลียแล้วกันนะว่าตัวแพ้ทางธาตุเนี่ยน้องเนี่ยจะยืนถึกยืนชนได้นานขนาดไหนนะครับโอเคเป็นเอมิเลีย max นะอ่ารอบนี้เป็นเอมิเลีย max นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปอ่ารีนิดนึงนะโอเคไม่รู้ว่าจะรีหรือเปล่านะครับโอเคไป ไอ ดี เดิมนะครับไป ไอ ดี เดิมเลยสำหรับอ่า ไอ ดี ทนายนะโอเคตั้งเป็นเอมิเลียทีมไหนทีมป้องกันเนาะโอเคอ่ะเอมิเลียเกียร์เต็มด้วยนะเกียร์แบบโอ้โหโอ้โหเลยนะครับฟู่ไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าในฐานะที่เป็นตัวแพ้ทางธาตุกันเนาะว่าน้องจะยืนได้นานขนาดไหนนะโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นเอมิเลียสักอย่างนะมันอ่าเขาก็จะเคี้ยวยากอยู่แล้วนะแถมเป็นแพ้ธาตุที่แพ้ทางกันอีกโอ้โห max ด้วยนะประเด็นคือ max ด้วยนะครับโอเค <laughs> สู้ไม่ได้เลยว่ะผมรู้ผมดูทรงแล้วสู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> โอเคก็คงจะแบบว่าอ่ะประมาณนึงนะโอ้โหมาแล้วตายเลยมาแล้วตายเลยนะโอเคสำหรับเอมิเลียมันก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกียร์มันแน่นด้วยแหละเออมันประมาณนั้นนะมันก็แบบว่าสู้ยากอะสู้ยากสู้ยากจริงนะครับโอเคอ่ะอ่ะปล่อยมาก็ตายปล่อยมาก็ตายปกตินะครับปกติถือว่าปกติมากๆด้วยนะครับ <laughs> ไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่าซิลฟี่นะทดลองกันให้เห็นเลยว่าอ่ะไปบวกกับเอมิเลียไปบวกกับเรมนะครับเป็นประมาณไหนนะแต่ผมคิดว่านะเออเดี๋ยวไปบวกกับไอ้พวกอ่าธาตุมืดต่างๆดีกว่านะผมคิดว่าไอดีนี้ผมจะเอายมทูตเนี่ยไปลองเลยนะว่าสำหรับตัวชนสำหรับตัว ชนกับอ่าตัวซิลฟี่เองเนี่ยน้องจะเป็นประมาณไหน skill ผลักมงผลักแม่นหรือเปล่าแล้วสำหรับธาตุอื่นๆเนาะโอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่าตอนนี้เป็นผมติดเป็นอ่าอะไรนะเป็นเจ้าบาวยมทูตเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูนิดนึงว่าอ่าเกมมันรีให้แล้วหรือยังนะครับโอเคเป็นที่โฟกัสโอเครีให้แล้วนะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะครับฟูไปผมอยากจะรู้เหลือเกินนะว่าไปดูหนึ่งหนึ่งกันแล้วนะมันจะเป็นยังไงนะครับอืมเป็นตัวชนนะเอ่อตัวต่อไปเดี๋ยวจะเอาอะไรดีเป็นตัวที่ชนะทางไหมเดี๋ยวเอาไอมาลองดีกว่าเอาตัวนั้นผมอยากได้ ไอ ดี อื่นมากกว่านั่นก็คือ ไอ ดี อ่าบากิแม็กนะครับผมอยากจะรู้นะครับโอเคอ่าการพงการผลักนั่นนู่นนี่โอ้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะอุตส่าห์น้องยังไม่มีเกียร์ดีๆสักนิดนึงนะโอเคอ่าอ่าตีตีโอเคผักผักก็อ่าแม่นพอสมควรนะอืมแต่เอาตรงๆนะผมคิดว่านะ น้องเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ดีนะยิ่งเป็นลีกที่สูงขึ้นนะมันก็ต้องยิ่งอ่ายังไงล่ะใช้เกียร์ที่ โดนแน่นอนมากขึ้นเนาะเพื่ออะไรความแม่นยำต้องมีอยู่แล้วนะอืมต้องต้องเน้นความแม่นยำนะครับอืมไม่งั้นจบนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งในสามในสามในสามอย่างนะส่วนแพ้ทางท่าเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ต้องดวลแล้วก็เอาตรงนะก็รู้สึกว่ามันอ่าสบายชิวๆนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวไป พี วี พี กันต่อดีกว่านะครับฟู่โอเคประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับดวลหนึ่งหนึ่งโอเค let's go มีสิบคนหกนะก็ตี พี วี พี ห้ารอบกันเลยดีกว่านะครับโอเคมีอ่าพี่รีวายนะครับอ่ารีวายหรือว่าคุณสำออนั่นเองแถมเมื่อกี้เห็นแจ็คเดอะริปเปอร์ด้วยนะโอเคจากอ่า The Final นะครับก็คือได้ Attack on Titan Final เนาะของอ่ารีวายนะ โอเคก็เป็นหยุดห้าวินาทีเหมือนกับเรานะครับโอเคไอ้ที่หลักผมก็มีนะเออก็ใช้อยู่นะครับก็มา combo หยุดห้าวินาทีกันทั่วหน้านะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าเอ้ผมแพ้ทางไอ้เสาเวนี่มากเลยนะ พี พี ก็โอ้โหน้อยซะเหลือเกินนะระยะ พี พี เล่นก็เล่นอย่างยากนะเออผมรู้สึกว่าโอ้โหลำบากเหลือเกินนะลำบากลำบนโอ้ เล่นยากเล่นยากจริงนะสลับเสา buff เสาเนี่ยแถมอัลกอริทึมบอทมันก็เถื่อนจนเวอร์จนเกินไปนะทำให้ผู้เล่นของเราโอ้โหแม่งอย่างยากนะเอาตรงนะผมตั้งรับเนี่ย ก็โอ้โหมีแพ้บ้างชนะบ้างนะแต่ว่าทุกวันนี้โอ้แพ้บ่อยอยู่นะ เพราะอัลกอริทึมบอทไม่ใช่สิเพราะว่าออร่า buff โง่ๆเนี่ยแหละเออมัน buff จนเวอร์จนเกินไปอ่ะเพราะบางครั้งอ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่ยืนในตรงออร่าบางครั้งก็แบบโอ้ buff เวอร์เกินนะครับ โอเค น่าจะถ่วงได้หรือเปล่าแบบนี้เจมก็เสกไม่โดนเลยนะโอเค โอ้โดนอ่าเพิ่มเลือดหนึ่งพันหน่วยไปนะ โอเค อ่าเรียบร้อยนะน่าจะแพ้ไปนะครับอะไรก็ไม่รู้นะตีไม่โดนเลยนะเอาตรงอ่ะ skill แทบไม่โดนเลยผมก็งงอะไรกันวะ เสาโง่ๆนะออร่า buff เสาน่าจะเอาออกไปสักทีนะผมรู้สึกหงุดหงิดนะช่วงแรกมาเอ้ยก็เอ้ยยังพอเล่นได้นะแต่พอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมก็เริ่มสังเกตว่ามันเริ่มเวอร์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 ขึ้นอ่ะจนทำให้การเล่น พี วี พี โอ้โหยากชิบหายเลยนะ โอเคถ้าไม่เล่นไปทางอ่าไอ้พวกการบินไม่ใช่สิตัวบินนะครับอันนั้นน่าจะแบบว่าเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับโอเคโอ้เริ่มถ่วงได้แล้วนะน่าจะเกิดจากหยุดห้าวินาทีหรือเปล่านะโอเคหยุดห้าวินาทีน่าจะเริ่มส่งผลแล้วทำให้ฝั่งศัตรูปล่อยตัวน้อยลงนะโอเค อ่ะสำหรับออร่า buff นะครับสำหรับใครคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะแต่โดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเป็นออร่า buff เสาเวนนะโอเคโอ้ฝั่งตรงข้ามเมงูมินเพียบเลยนะโอเคโดนไปหนึ่งทีน่าจะตุยเลยนะ โอเคแต่ว่าเอ่ออันนี้ผมไม่เห็นเลยว่ะ ไอ้ตัวชนผมไปไหนอะตัวชนไม่มีเลยอะอะไรอะ เอ่อตัวชนฝั่งผมไม่แทบไม่เห็นเลยนะมันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ยมงมงฮะมงฮะตัวชนผมหายไปไหนเห็นแค่ซารี่ในกาปูนะครับโอเคส่วนบาอนุบิสไม่เห็นเลยนะ โอเคเดี๋ยวต้องลองอนุบิสออกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองใส่เป็นเจ้า มายากลนะโอเคเดี๋ยวปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อ่ะหลังจากที่ผมได้ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะโอเคไป มาลองกันใหม่ดีกว่านะครับหลังจากที่เอาอนุบิสออกนะโอ้โหทีมนี้ธาตุไฟเยอะมากนะสี่ตัว โอ้โห หวานเจี๊ยบเงี้ยฟูนะโอเค เออก็อยากจะรู้นะครับว่าไฟไม่ใช่สิอ่าเจ้าซิลฟี่นะโอ้มันจะแบบว่าสกง skill เนี่ยโดนบ้างหรือเปล่านะครับโอเคโอเคบรรยากลนะโอเคผมน่าจะใส่ถูกทีมนะผมก็สับสนด้วยว่าเอ้ยทีมหนึ่งหรือทีมสองที่ใช้ตี พี วี พี นะครับ โอเคสำหรับบรรยากลนะครับเอามาแทนเจ้าอาบาอนุบิสเลยนะ โอ้โหโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ก็โอ้โหนะเฟรุน buff เพิ่มความกว้างนะครับโอ้โหแต่ฝั่งเขาทำไมปล่อยตัวเร็วกันจังเลยอ่ะเฮ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าฮะมุงน่าจะมีเกียร์ดีเนี่ยเออน่าจะเป็นไปได้นะเกียร์ฝั่งตรงข้ามดีด้วยซ้ำนะเนี่ยโอเคแต่ว่าโอ้โหเขาพัดมานะเราก็ต้องพัดออกนะครับ โอเคผมก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมบอททำไมมันเวอร์จังเลยนะแบบว่าปล่อยตัวกันอย่างเวอร์นะหรือว่ามีเกียร์ดีหรืออะไรนะบางครั้งมันจะแบบปล่อยตัวจนเวอร์นะแต่ก็เข้าใจนะครับว่าอัลกอริทึมบอทน่าจะมีการปล่อยตัวที่เร็วกว่าอ่าอ่าฝั่งเกมเล่นเองมากกว่านะเอออันนี้ก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็อ่าบอทก็อาจจะสู้กับการผู้เล่นเองได้นะก็คือเกมเล่นเองได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าบางทีมันเวอร์ไง <laughs> บางทีบอทเวอร์ไปนะเออ โอเคมาเออพอปรับเปลี่ยนเจ้าบาร์มายากลมาเนี่ยเอ้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเล่นได้นะเออมันมีค่าแฝง จะบอกค่าแฝงก็ไม่เชิงดิมันมีความถึกแล้วกันนะมีความถึกมีค่าเลือดเยอะแต่ว่าแลกกับอาการที่ตัวเขาเนี่ยโดนสถานะง่ายมากนะไม่ว่าจะเป็นสตง stun หรือว่าทรงหรือเสกนะครับโอ้อะไรที่โดนแบบอู้ทีเดียวตุย โอ้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวบินนะเมื่อกี้นะโอ้โหเห็นตัวบินมาอู้อะไรครับเนี่ยเออแต่พอผมใส่เป็นเจ้าลูดิสแล้วก็เจ้าอ่าอะไรนะอ่าซิลฟี่นะรู้สึกว่า combo จุดห้าวินาทีเนี่ยติดติดดีนะก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยการปล่อยตัวของเขาเนี่ยอ่ามันจะปล่อยตัวเดิมๆซ้ำๆบ่อยมากขึ้นนะมันจะไม่ได้ปล่อยตัวแบบหลากหลายนั่นแสดงว่าแสดงให้เห็นถึงตัวฝั่งตรงข้ามนะมันโดนหยุดห้าวินาทีนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามสแปมแต่ตัวเดียวแสดงว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะปล่อยตัวได้น้อยลงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นทฤษฎีที่ผมคิดค้นคิดค้นเองนะอืมอาจจะเป็นไปได้นะอืมว่ามันก็แปลกไหมล่ะ ทั้งทั้งที่ฝั่งตรงข้ามมีตัว ranger ตั้งสิบตัวแต่ทำไมสแปมถึงอยู่ตัวเดียวอ่ะมันก็แปลกแล้วนะแสดงว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะโดนสถานะไม่ใช่สิโดนความสามารถ hyper หยุดห้าวินาทีนะแสดงว่าใช่เลยนะประมาณนี้เลย โอเคอ่าเมื่อกี้เจออ่าเลมนะอู้เรามาต่อกรดีกว่าสำหรับรุ่นพี่ปะทะรุ่นน้องนี่ครับอืม ไป ใครจะมาดูนะครับว่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องอ่ะใครจะเอาลงนะครับเฮ้ยแต่ว่าเอาอีกแล้วอ่ะบอทเอาอีกแล้วนะเออบอทเนี่ยจังไรชิบหายเลยนะปล่อยตัวก็ปล่อยตัวเร็วๆนะเอออ่าก็มาแย่งอ่าอะไรนะเขาเรียกว่า position ในการยืนฝั่งอ่าได้เร็วมากนะ position ไอไอ aura buff เนี่ยจังไรอ่ะผมบอกเลยว่าจังไรอ่ะจังไรมากนะ มันเวอร์ก็แถมก็แผนที่ พี วี พี แม่งก็อย่างสั้นนะโอ้โห อันนี้ก็เอาเปรียบผู้เล่นมากเกินไปหรือเปล่านะโอ้โหแต่ฝั่งตรงข้ามมึงปล่อยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยปล่อยตัวอะไรครับมุงปล่อยตัวจนเวอร์เลยอ่ะโอ้โอ้ shit อ๋อเรียบร้อยฮะ ฝั่งตรงข้ามโปรหรือเปล่าฮะมง โอเคขอไปดูเกียร์นิดนึงนะมันปล่อยตัวเร็วจนเกินไปนะ โอเคเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะว่าเขาใส่เกียร์อะไรนะทำไมปล่อยตัวเร็วจังนะครับ อืม ก็ก็เกียร์ปกตินะครับอ๋อแม้กระทั่งเกียรติยศนะอันนี้ก็ไม่มีรถนะโอเคไม่มีรถ เออแต่ทำไมปล่อยตัวอ๋อเป็น max เนาะเออเราก็ลืมไป max มันก็สี่วิอันนี้ก็สี่วิโอเคนั่นนู่นนี่นะแต่ว่าอันนี้ก็โอ้แม้กระทั่งเกียรติยศลดเหลือเท่าไหร่อ๋อ สองจุดสี่ สองจุดสี่ อ๋อ สี่จุดหนึ่ง นะครับก็ไม่ได้เท่าไหร่นะอาจจะเป็นปรับคูณสองหรือเปล่านะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะโอเคไปทีมนี้ลุยกันเลยดีกว่าเออโอเคไป let's go ตาสุดท้ายแล้วด้วยนะอืมแต่พอปรับเปลี่ยนมาแบบนี้ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นอยู่นะ โอเคเอาเป็นว่าผมลองไม่เล่นเป็นคูณสองแล้วกันนะเอาเล่นเป็นกดมือแล้วกันแต่ว่าบอทมันก็ยังทุเรศอยู่ดีมันปล่อยตัวเร็วจนเวอร์นะครับโอ้ย แล้วผู้เล่นอ่าเกมเล่นเองมันจะ เล่นยังไงให้ชนะวะเออแถมก็มี aura buff เนี่ยอืม ผมไม่ชอบจริงๆเลยนะไอ้แบบนี้นะ เออ โอเคไปไปไปโอเคได้นะ อ่ะฝั่งตรงข้ามผมคิดว่าเกียร์เขาค่อนข้างจะไม่ได้ติดแน่นนะเออพอเราผลักไปทีสองทีเขาก็ตายให้เห็นอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามเราก็มีเมกุมินด้วยนะแต่ว่าทีมผมเนี่ยเมกุมินโดนแน่นอนไม่มีนะครับเอ่อถ้ามีโดนแน่นอนว่าผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะสำหรับเมกุมินน่าจะจัดการไปพวกลูเดียสได้ง่ายหรือเฟลอ่าไม่ใช่เฟรุนซิลฟี่เนี่ยถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็น่าจะโดนผลักไปฝั่งอ่าไปผลักไปหน้าป้อมเขาได้ติดดีกว่าเดิมนะครับโอเคกดคูณสองเลยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาไปชิดหน้าป้อมฝั่งศัตรูได้แล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะพอทำขึ้นไปเก้าดาวก็รู้สึกว่าเอ้ยยิงถึกยิงชนได้นานขึ้นนะอืมก็รับ damage ได้มากขึ้นแถม skill ก็ skill ได้ดีมากขึ้นนะแต่ว่ายังไงก็ต้องมีโดนแน่นอนนะเออแต่พอมีอัปเกรดธาตุมากขึ้น damage ก็แรงเวอร์มากขึ้นนะโดยส่วนตัวแล้วก็มีอัปเกรดธาตุแล้วก็โดนแน่นอนนะอืม รู้สึกว่ามันจะใช้งานได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะ โอเคสำหรับอ่าเพื่อนร่วมทีมอ่ะผมคิดว่าก็ใส่เป็นไอ้พวกหยุดห้าวินาทีมา combo ด้วยกันเลยก็ได้นะอ่ะฝั่งแถบนี้เนี่ยผม combo หยุดห้าวินาทีห้าตัวเลยนะเออเท่าที่เห็นนะครับแถบฝั่งนี้อ่ะผมจะเป็นอ่า combo อ่าขัดขวางการสร้าง ranger สามตัวนะเป็นนาฬิกาปู่เป็นอ่าบาวมายากลแล้วก็เจสสิก้าแสงนะครับเป็นสามตัวแถมตัวเจมแล้วก็ม็อบอ่ะมันเป็น combo ไม่ได้ combo เดี๋ยวมันเป็นความสามารถในเปิดที่ไม่จัดอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับก็มันก็เป็นตัดแร่แล้วก็อ่ารอบสังหารนะครับมันก็เลยอ่ะเป็นความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะโอเคผมคิดว่าก็มารีวิวซิลฟี่ร่างเก้าดาวกันประมาณเท่านี้ละกันนะก็อาจแสดงให้เห็นว่าพอทำขึ้นเป็นเก้าดาวเนี่ยค่าฟงค่าแฝงในร่างเก้าดาวเอ้ยมีมากขึ้นนะมีค่าอ่าค่าอ่าความแรง damage ที่มากขึ้นนะครับค่าถึกที่เพิ่มมากขึ้นนะแถมอ่า จะว่าไงดีมันค่อนข้างรู้สึกว่าเฮ้ยความสามารถน่าจะติดดีมากขึ้นนะถ้าเทียบกับร่างแปดดาวแล้วไม่ใช่สิร่าง hyper นะครับก็รู้สึกว่าแปลกๆนะเออ ถ้าเทียบกับลูเดียสเนี่ยผมคิดว่าลูเดียสร่าง hyper กับเก้าดาวเนี่ยความสามารถน่าจะไม่แตกต่างกันมากนะแต่พอเป็นซิลฟี่รู้สึกว่าอะไรต่างๆหรือว่าค่าฟงค่าแฝงเนี่ยร่างเก้าดาวซิลฟี่เนี่ยมันก็จะอยู่ในเก้าดาวซะส่วนมากนะครับอืมประมาณนั้นเนาะอันนี้เท่าที่ไปใช้งานดูแล้วก็ทดลองดูนะครับก็ผมใช้งานได้ประมาณห้าวันแล้วนะก็เออเออ อืมก็นะประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับการอ่าการรีวิวในคลิปนี้นะครับอืมประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคผมคิดว่าคลิปเรานี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาเป็นว่าก็มารีวิวซิลฟี่กันประมาณเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ